ความแตกต่างระหว่างภาษาอังกฤษของคนผิวขาวกับภาษาอังกฤษของคนผิวดำ ความแตกต่างของภาษาอังกฤษแบบมาตรฐานแบบอังกฤษและแบบอเมริกัน เมื่อพูดถึงการใช้ภาษาอังกฤษทั้งสองมาตรฐานนี้ อาจพูดได้ว่าในระดับคนมีการศึกษาการพูดและการเขียนมีความแตกต่างกันค่อนข้างน้อย ทั้งในแง่ของไวยากรณ์และตัวสะกด และส่วนที่แตกต่างกันนั้นก็ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาในการสื่อสารกันแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม ในเรื่องของคำศัพท์และการออกเสียงกลับมีความแตกต่างกันค่อนข้างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำศัพท์ ซึ่งต่างกันมีอยู่นับเป็นพันๆคำ และสามารถทำให้เกิดปัญหาในการสื่อสารได้พอสมควรทีเดียว ความแตกต่างด้านตัวสะกด ภาษาอังกฤษมาตรฐานทั้งแบบอังกฤษและแบบอเมริกันมีรูปตัวสะกดที่ต่างกันอยู่เป็นจำนวนไม่น้อย บางส่วนเกิดจากการสร้างตัวสะกดขึ้นมาใหม่เป็นแบบของอเมริกันเอง และบางส่วนเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของตัวสะกดอังกฤษในยุคแรกๆ และนำมาสู่รูปแบบที่แตกต่างกันเป็นสองมาตรฐาน ตัวอย่างความแตกต่างเรื่องตัวสะกดที่สำคัญมีดังนี้ ภาษาอังกฤษเติม ise ตัวอย่างเช่น apologize apologize มาตรฐานอเมริกันเติม ize ตัวอย่างเช่น apologize apologize มาตรฐานอังกฤษเติม xion ตัวอย่างเช่น infection infection มาตรฐานอเมริกันเติม tion ตัวอย่างเช่น infection infection กลุ่มตัวสะกดเบ็ดเตล็ดที่แตกต่างกัน มาตรฐานภาษาอังกฤษ ตัวอย่างเช่น base base มาตรฐานอเมริกัน ตัวอย่างเช่น base on base base on base ภาษาอังกฤษแบบอเมริกันในปัจจุบันใช้เขียนเลียนเสียงพูด คือใช้ตัวสะกดที่ง่ายขึ้นและให้ใกล้เคียงกับเสียงพูดมากขึ้น วัตถุประสงค์ก็เพื่อเรียกความสนใจจากผู้อ่าน โดยเฉพาะในงานโฆษณาและข่าวสังคมในหนังสือพิมพ์ ความจริงแล้วตัวสะกดประเภทนี้ไม่ถือว่าเป็นภาษาอังกฤษมาตรฐาน แต่ก็เป็นที่นิยมใช้กันในประเทศสหรัฐอเมริกา แม้แต่ในประเทศอังกฤษเองก็เริ่มใช้กันแล้วเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองที่จะรับทราบไว้ ตัวสะกดพิเศษ ตัวอย่างเช่น pie pie ตัวสะกดมาตรฐาน ตัวอย่างเช่น bye bye ความแตกต่างเรื่องคำศัพท์ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดที่สุดอีกเรื่องหนึ่งระหว่างภาษาอังกฤษแบบอังกฤษและแบบอเมริกันก็คือเรื่องของคำศัพท์ ภาษาอังกฤษทั้งสองมาตรฐานนี้มีคำศัพท์ที่ต่างกันเป็นพันๆคำ โดยที่อาจจะมีความหมายต่างกันไปเลย หรือมีความหมายเฉพาะบางแง่ที่ต่างกัน หรือมิฉะนั้นก็อาจจะมีคำศัพท์ที่ในอีกหนึ่งมาตรฐานไม่มีใช้ การที่คำศัพท์ในภาษาอังกฤษแบบอังกฤษและแบบอเมริกันมีความแตกต่างกันเกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันดังนี้คือ 1. ในยุคที่เริ่มมีการอพยพไปตั้งถิ่นฐานในทวีปอเมริกาเหนือใหม่ๆ ผู้คนได้พบเห็นสิ่งแปลกใหม่และมีประสบการณ์ใหม่ๆมากมาย ซึ่งจำเป็นต้องมีคำใหม่ๆใช้เรียก จึงได้มีการดัดแปลงคำในภาษาอังกฤษที่มีอยู่แล้วมาใช้ หรือมิฉะนั้นก็สร้างคำใหม่ขึ้นเลย ตัวอย่างเช่น คำว่า corn ในภาษาอังกฤษแบบอังกฤษใช้เรียกธัญพืชซึ่งมีเมล็ดรับประทาน โดยเฉพาะธัญพืชประเภทข้าวสาลี ข้าวโอ๊ต บาร์เลย์ แต่ในทวีปอเมริกาเหนือ คำนี้จะหมายถึงข้าวโพด หรือ maize เท่านั้น หรือคำว่า butte ซึ่งเป็นคำที่เกิดขึ้นใหม่ในภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน เพื่อใช้เรียกภูเขาซึ่งเป็นลูกเดี่ยวๆมียอดแบนราบ ซึ่งเป็นลักษณะภูมิประเทศที่ไม่มีในประเทศอังกฤษ 2. นับตั้งแต่ภาษาอังกฤษเริ่มมีการแยกรูปแบบการใช้เป็นสองมาตรฐานในสองประเทศคือ อังกฤษและสหรัฐอเมริกา ได้มีวิวัฒนาการทางสังคมและเทคโนโลยีเกิดขึ้นใหม่ตามมาหลายชนิด จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างของคำศัพท์ในภาษาอังกฤษทั้งสองมาตรฐานนี้ ตัวอย่างเช่น มาตรฐานอเมริกัน Boot of a car boot of a car มาตรฐานแบบอังกฤษ Think think 3. เนื่องจากผู้ที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในทวีปอเมริกาเหนือมาจากหลายเชื้อชาติด้วยกัน ทำให้ภาษาอังกฤษแบบอเมริกันได้รับอิทธิพลจากภาษาต่างๆ โดยมีการยืมคำเป็นจำนวนไม่น้อยมาจากภาษาเหล่านั้น เป็นต้นว่า ภาษาอินเดียนพื้นเมืองในทวีปอเมริกาเหนือ ภาษาสเปน ภาษาแอฟริกัน ตัวอย่างเช่น cabezo cabezo เป็นคำของภาษาแอฟริกัน 4. เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของภาษาเอง ทำให้ภาษาอังกฤษทั้งสองรูปแบบมีคำศัพท์ที่ใช้แตกต่างกันไป บ่อยครั้งจะเป็นการยืมคำซึ่งกันและกัน คำที่ยืมจากแบบอเมริกันมาใช้ในแบบอังกฤษ ตัวอย่างเช่น Cafeteria cafeteria คำที่ยืมจากแบบอังกฤษมาใช้ในแบบอเมริกัน ตัวอย่างเช่น smoke smoke.